สวัสดีครับ อ่ะมาแล้วมาแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ เห็นบ่ครับ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีฮะ สวัสดีครับ โอ้ ผมกำลังจะไลฟ์สดแล้ว <laughs> ตั้งแต่ สองทุ่ม 45 นะครับ แต่ว่า Facebook เป็นอะไรไม่รู้นะครับ มันให้ยืนยันตัวตนนะครับ อ่ะ ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่าเอาใหม่ อ่ะ เอาใหม่นะ โอเคนะครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ เอาแบบสามหางอีกค่ะนะครับ เอาแบบสามหางอีกนี้ใช่ไหมนะครับ สามหางแบบนี้ใช่ไหมครับ มีหลายคนนะ ได้กันไปเยอะนะครับ อ่ะ ใครเห็นใบนี้บ้าง รัฐบาลไทยเมื่องวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วนะครับ ทุกท่านเป็นพยานนะ ผมให้วันที่ 15 นะ ถ้าสูตรนี้นะครับ ถ้าเป็นเลขอันนี้นะครับ อาจารย์ฝันอีกเปล่างวดนี้นะ <laughs> อันนี้เป็นเลขฝันผมนะครับ อันนี้เป็นเลขฝันผมนะ เดี๋ยวเลขฝันผมเดี๋ยวผมจะให้ก่อนอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ก่อนอยู่นะครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ใครเข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ใครที่เห็นแนวทางนี้นะ ใครที่เห็นใบนี้นะครับ รบกวนแชร์ให้ผมหน่อยเร็วนะครับ เพราะว่าเลขมันเข้าจริงนะครับ บางคนมาแล้วอาจจะบอกว่า เอ้ย มั่วหรือเปล่านะครับ นะ ทุกท่านการันตีให้ผมหน่อยเดียวนะครับ ว่าเลขผมเข้าจริงไหมนะครับ ว่าผมให้จริงไหมนะครับ สามหางนี้ผมให้วันที่ 15 นะครับ ออกเมื่อวันที่ 16 นะครับ ให้วันที่ 15 ออกวันที่ 16 นะครับ ให้แบบเผาขนกันเลยนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งฝันนะครับ งวดนี้ก็ฝันอีกแล้วนะครับ งวดนี้ก็ฝันอีกแล้วนะครับ แต่ว่าผมขอ จริงๆแล้วงวดนี้มันฝันย้ำติดต่อกัน 2 วัน 3 วันติดเลยนะ ที่ผมฝันเนี่ยนะครับ ตอนแรกมันเห็นแค่กระดาษสีชมพูนะครับ กระดาษสีชมพูเหรอฮะ อันนี้ใช่ไหมนะครับ อันนี้มันเป็นสูตรผมนะ ที่ผมให้เด่น 1 ไปนะครับ มันออก 15 นะครับ แต่ผมไม่ได้เจาะ 15 นะ เสียดายมากนะครับ ผมก็ปรับสูตรมาแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาให้นะครับ วันนี้ผมก็จะมาให้ เพราะว่าผมปรับสูตรให้แล้วนะครับ ตัวเด่นผมรับประกันเลยนะ มีไหมเห็นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ วันนี้ห้ามพลาดเลยนะครับ เพราะว่าตัวเด่นเนี่ยมันทุกท่านสามารถไปตัดได้นะ หรือไม่ใครที่ชอบตัวไหนนะครับ ก็ใครชอบตัวไหนก็มาจับตัวเด่นผมได้นะครับ ส่วนเลขฝันเนี่ย ตอนนี้ผมฝันแล้ว ผมรู้แล้วว่าเลขอะไรนะครับ แต่ว่าผมขอให้มันฝันย้ำเตือนผมอีกรอบหนึ่งก่อน โอเคไหม นะครับ ให้มันฝันย้ำเตือนเหมือนอีกรอบหนึ่งก่อนเพราะว่าของงวดนี้นะครับที่ผมฝันเมื่อ ของงวดที่แล้วนะครับของวันที่16นะครับ ผมฝันตอนนั้นผมฝันอยู่3วันติดนะครับฝัน2-3วันติดนะผมถึงจะเอามาให้นะครับแล้วมันเข้าจริงด้วยนะครับอ่ะช่วยกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับวันนี้ขอสัก300 400แชร์ได้ไหมตอนนี้คนดูที่500คนนะครับทุกท่านครับช่วยกดไลค์กดแชร์ออกไปด้วยนะครับ ผมไม่ได้อยากได้อะไรนะครับผมอยากทุกท่าน ได้รับรางวัลกันนะครับเพราะว่ามันถูกจริงๆนะครับมันเข้าจริงๆนะครับเลขฝันผมเนี่ยมีให้เห็นบ่อยมากนะจนทุกคนถามหาผมทุกวันนะครับงวดที่แล้วเนี่ยผมไลฟ์สดคนดูเป็นพันนะครับผมว่ามีหลายคนได้นะครับเพราะว่ามีคนดูเป็นพันเลยนะครับผมว่าน่าจะมีหลายคนนะครับที่ได้กับผมไป ที่180แชร์ผมขออีก200แชร์ครับทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมทีนะครับไม่แน่นะผมอาจจะบอกวันนี้ก็ได้นะทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมก่อนนะครับตำไทยนะครับงวดนี้นะครับมีใครชอบตัวไหนไหมอ่ะผมขอเลข1ตัวเร็วนะครับ เข้าจริงค่ะเข้าจริงครับนะครับได้ค่ะ06นะครับนั่นไงอยู่ในนี้750คนผมว่าน่าจะมีเกิน400คนที่เห็นใบนี้นะครับอ่ะนี่ใบนี้ ผมเชื่อแน่นอนเห็นใบนี้กันทุกคนแทบจะทุกคนนะครับมีแค่ส่วนน้อยนะที่ไม่เห็นเพราะว่าวันนั้นอาจจะไม่ว่างจริงๆนะครับ บางครั้งวันนั้นอาจจะไม่ว่างจริงๆถึงจะไม่เห็นเพราะว่าวันนั้นคนดูผมพันกว่าคน นะครับผมเชื่อว่าในนี้เกิน 70% เห็นแน่นอน นะครับรอค่ะอาจารย์นะครับนะมัน3ตัวเท่านั้นนะครับวันนั้นผมให้วันที่15ด้วยนะครับผมให้วันที่15ด้วย นะครับผมเชื่อว่า ถ้าผมให้หลายวันเนี่ยผมเชื่อว่าคนอาจจะลืมอันนี้ผมเข้าใจได้นะครับแต่ว่าผมให้วันที่15เนี่ยผมว่าน่าจะมีหลายคนหยิบจับไปแล้วนะครับ น่าจะมีหลายคนหยิบจับไปหาลอตเตอรี่หรือว่าไปผมว่าต้องมีติดไว้นั่นแหละนะครับและผมไม่เน้นให้ด้วยนะครับเพราะว่าตอนนั้นผมบอกว่า3ตัวเนี่ยมันเป็นเลขฝันที่ หมุนเล่นกันได้นะครับหมุนเล่นกันได้นะครับสวัสดีค่ะนะครับชอบ3ค่ะชอบ4 2ชอบ6นะครับคุณศิลารักษ์ว่าอาจารย์ให้จริงค่ะนะครับใครเข้ามาใหม่นะครับตั้งใจฟังกติกาดีๆนะครับใครเข้ามาใหม่นะครับกดแชร์1แชร์ก่อนแชร์ลงกลุ่มแนวทางก็ได้แชร์ลงหน้า Facebook ตัวเองก็ได้นะครับแชร์ลงที่ไหนก็ได้อันนี้ไม่ว่ากันนะครับแต่ไม่ต้องกลัวว่าจะลบ Facebook ผมลบจริงให้นะครับส่วนใครที่อยู่ในไลฟ์สดตอนนี้อย่าเพิ่งออกไปไหนเพราะว่าถ้าใครออกไปจะไม่มีโอกาสกลับมาได้เห็นอีกเพราะว่าถ้าผมไลฟ์สดเสร็จ ผมจะลบทิ้งทันทีโอเคเนาะนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ดูไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะครับทุกท่านคือผู้โชคดี920คนตอนนี้นะครับใครแชร์แล้วกดแชร์1แชร์แล้วคอมเมนต์บอกผมด้วยว่าแชร์แล้วนะครับมันจะเป็นการเปิดการมองเห็นนะครับ มันจะเป็นการเปิดการมองเห็น Facebook ของท่านเนาะนะครับเวลาท่านคอมเมนต์มาผมจะได้อ่านให้ นะครับ ผมจะได้เห็นนะครับ เวลาเผื่อท่านถามนะครับ ป้าก็ได้จ้านะครับ นั่นไงนะครับ คุณสายลมว่างเปล่าว่าได้ 06 400 บาทค่ะนะครับ สุดยอดสุดปังนะครับ นะใครได้พิมพ์คำว่าสุดปังขึ้นมาเร็วนะครับ ใครชอบตัวไหนพิมพ์มานะครับ ผมขออนุญาตเขียนไว้ก่อนนะครับ วันนี้ผมจะไม่รีบนะครับ ทุกครั้งที่ผมรีบเนี่ยเลขไม่ค่อยเข้านะครับ อันนี้ไม่รู้เกี่ยวไม่เกี่ยวนะครับ แต่ว่าผมขอใช้สมาธินิดหนึ่งนะครับ นะครับตำไทยวันนี้นะครับ นี่เขียนสวยๆเลยนะ ไม่รีบนะครับ เขียนสวยๆไปเลย นี่มันจะงามนะครับ มันจะ เบิงซักซิดแน่นะครับตำไทย แคปไว้อยู่ค่ะ และอยู่ในกลุ่มด้วยค่ะ คุณสุระหว่างรอคนแชร์นะครับสวัสดี 1,300 คนด้วยนะครับสำหรับตำไทยวันนี้นะฮะอยู่ในเพจหมอเดาสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ 1,300 ท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับอยู่ในเพจหมอเดามิตจูนะครับสำหรับตำไทยนะครับ งวดที่แล้วเข้าไม่เข้าให้ดูที่คอมเมนต์เป็นหลักนะครับ ชอบ 0990 ค่ะนะครับ นี่แหละผมจะเขียนลงนะครับ รัฐบาลไทยงวดนี้นะครับ 9 มีใครชอบ 9 ไหมนะครับ ใครชอบ 9 พิมพ์เลข 9 ขึ้นมาเร็ว นะครับ ชอบ 9 พิมพ์เลข 9 ขึ้นมานะครับ ชอบ 9 อะไรกันบ้างนะครับ ผมบอกได้เลยนะครับ ผมให้เร็วนะครับ เพราะว่าผมอยากให้ทุกท่านไปหาลอตเตอรี่ไว้นะครับ ไม่แน่นะ เพราะว่าตัวเด่นผมเนี่ยมันเข้าจริงนะครับ มันเข้าแล้วทุกท่านแคปไว้แล้วทุกท่านเนี่ยเอาไปจับคู่กับตัวที่ทุกท่านชอบได้เลย ผมบอกเลย ผมจะให้ทุกท่านไปหาลอตเตอรี่ไว้เลยนะครับ 9293 ค่ะเอามาดูตัวแรกนะ ตัวแรกนะครับ สมกับเล่ามากิหลีเด้ <laughs> เล่ามา นี่ คนเมื่อกี้เขาบอกว่าชอบ 90 นะครับ มีนะครับ ตรงกับผมแล้วนะ ถ้า 90 นะ เนี่ยตอนนี้คนพิมพ์มานะครับ 80% 1,500 คนที่อยู่ตอนนี้นะครับ 80% เนี่ยคนพิมพ์มาแล้ว 90 นะครับ 90 คนพิมพ์มาแล้ว 80% ตอนนี้ 4 นะครับ 80% คนพิมพ์มาแล้ว 90 ตอนนี้นะครับ แล้วก็ตัวต่อไปนะครับ ผมจะบอกไว้ให้นะ ตัวต่อไปอีกตัวหนึ่งที่คนพิมพ์มาเยอะมากที่สุดนะครับ อันนี้ผมไม่ได้เอาตามคนพิมพ์นะครับ มันตรงกับผมพอดีนะครับ 9091 ครับ 9091 อาจารย์ฝันแม่นมากเข้ามาหลายงวดแล้วครับ 92 903 เห็นลายสักก็ใจละลายแล้วนะ <laughs> คุณนิพาพรนะอ่ะใครเข้ามาแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ ใครที่เข้ามาใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามเพจไว้ด้วยนะครับ ก่อนที่จะกดติดตามเพจไว้ กดติดตามกดถูกใจนะครับ กดแชร์1แชร์ก่อนนะครับ วิธีการคอมเมนต์เข้ามานะครับ ผมจะได้มองเห็นนะครับ คุณสมศักดิ์บอกว่า 90 60 1991 ครับ นี่ตรงกับผมหมดเลยนะครับ คุณกาญจนาบอกว่า 90 91 97 95 93 นะครับงวดนี้ใครชอบตัวไหนลองจับคู่ดูนะครับคุณกิตติศักดิ์บอกว่า190นะครับนี่3ตัวถ้าเอามาจับกันก็เป็น190แล้วนะครับแชร์6คนแล้วค่ะขอบคุณมากนะครับไปนะครับเดี๋ยวเสียเวลาทุกท่านนะครับ95อู้ถ้าเลขนี้ถ้าจริงๆถ้า9ออกผมก็เลขสวยเลยนะแต่ถ้าออก95เนี่ยนะครับผมบอกได้เลยนะครับว่า สวยมากนะครับ จริงๆนะครับ ถ้ามันออก9โดยปกติเนี่ยเลขจะออกสวยเลยนะครับแต่ถ้ามาออก9559เนี่ยนะครับ คือเลขจะสวยมากๆนะครับ95มาชัวร์จ้านะครับตัวต่อไปนะครับ96เอาเลขชุด3ตัวไหมมีใครจะเอา3ตัวไหมนะครับ เอา3ตัวไหม ตามมา3งวดแล้ว95งวดนี้แหละครับ งวดนี้แหละผมบอกเลย95นะครับ ตามนี้เนาะนะครับใครยังไม่กดติดตามให้กดติดตามเพจไว้เลยนะครับเอาค่ะนะครับโอ้แสดงว่ามีคนอยากได้เลข3ตัวมากเลยนะครับเอาตัวแรกนะครับ091นะครับ ไม่ต้องคอมเมนต์มา บางคนคอมเมนต์มานะไม่ใช่คอมเมนต์ชุด3ตัวตัวต่อไปนะครับ คุณประยูนบอกว่าขอเข้ากลุ่มค่ะนะครับเข้ากลุ่มเดี๋ยวทักไปที่ข้อความเพจเลยนะครับตัวสุดท้ายนะครับ196นะครับ เดี๋ยวผมวงให้นะครับ3ตัวเนี่ยผมให้เน้นทุกตัวนะครับ อย่าลืมกดติดตามเพจไว้ด้วยนะ 1,500 คนนะครับ3ตัวเนี่ยหาลอตเตอรี่ไว้เลยนะครับส่วนใครที่อยากหาลอตเตอรี่ไว้แต่2ตัวผมให้เน้นนะครับ ชุด2ตัวเนี่ยผมให้เน้น95นะครับ เอา95ว่าสันโอ้ยไปวง91บอกให้เน้น95คือสิแปลกนะ <laughs> นี่เดี๋ยวแก็บพร้อมกันทีเดียวนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเขียนไว้ก่อนนะว่าเป็นงวดนะครับ งวดนะ งวด01นะครับ11 65นะโอเคนะครับอ่ะแคปก่อนใครยังไม่กดติดตามเพจไว้กดติดตามไว้เลยใครที่ไม่ได้ทักข้อความมาให้ทักมาด่วนๆเลยนะ เดี๋ยวผมไล่ส่งให้นะครับเดี๋ยวผมไล่ส่งให้โอเคไหมนะฮะ ส่วนใครจะเข้ากลุ่มกดลิงก์ที่ผมส่งให้ในข้อความส่วนตัวเลยนะครับ